อายุ 22 กับ 20 ครับทักทายก่อนครับออโต้
ขยับจะออกยังไม่ออกนะครับออโต้หวดครับพับนอก
จอร์จเฟเรร่ายังนิ่งครับ
วันนี้เกมยาวนะครับต้องดูครับการเบียดเสียดสีกันไปครับใครจะยุบก่อน จ้องตาเขม็งเลยครับจอร์จ ยังไม่มีจังหวะเข้าทำนะครับ จะปักศอกครับ
โอ้ดูดีครับ <laughs> มีงัดศอกอ้าวศอกฟันอ้าวออโต้ฟันสวน ถ้าฟันกันแบบนี้เดี๋ยวมีดีให้เห็นโอ้โหก้าวเสียบดีครับจอร์จ
เริ่มจะปล่อยของแล้วครับจอร์จเฟเรร่าเหวี่ยงหมัดขวามาประกบวงในตีไม่ต้องแต่งตัวนานครับจับได้ตีก่อนเลย
โอ้โหออโต้ก็ตีสู้เหมือนกันครับ เอาทีต่อทีครับ
รู้กันแล้วครับใครแรงใครค่อยครับ เข่า
โอ้โหมีเตะเสยด้วยนะครับจอร์จ โอ้โหหมัดไม่โดนครับออโต้
อาวุธยังเข้าไม่จังนะครับ
หมัดก็ยังปลายๆครับจอร์จ
เอาระวังศอกครับระวังศอกครับออโต้พยายามจะงัดนะครับแต่ว่ายังติดแขน
โอ้วงใน
กดมากดมา
ยังไงโอ้โห
โอ้โหข้อแขนแข็งแรงมากครับ ลงไปนี่ก็จับเพื่อนเลยจอร์จ
<laughs> ต้องจัดระเบียบหน่อยครับกระแทกซ้ายสวยครับออโต้ จอร์จยังงัดศอกสู้อยู่ครับปลายนาตี โอ
โอ้โหจะหาเขาเราล้มเองครับ
้ยอ้าว
แต่ยังลากจอร์จลงมาอีก
โอ้เหลี่ยมมวยนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับออโต้ครับ จิ้มซ้ายไม่ถึงอีก
โอ้โห แม่ฟันศอกมาครับแต่ว่าไม่โดน
โอ้มีหมัดครับ รัดมาตีได้ไหม หาจังหวะอยู่ครับออโต้
อาวุธจุกจิกครับออโต้ไม่ยอมให้จอร์จเข้ามาใกล้ มีทั้งลูกถีบลูกเตะ นี่ครับยกบังไว้ หวดซ้ายเต็มๆจอร์จขยับนี่ออโต้จะมาเลยนะครับ หมัดมาแล้วครับจอร์จ ออโต้ขยับเข้าไปใกล้ๆโอ้ยเวียงศอกกลับ
โอ้ย โอ้น่าอันตรายจริงๆครับจอร์จ
โอ้ถ้ามัวแต่เพลินไม่มีสมาธินี่มีสิทธิ์โดนได้เลยครับ
โอ้ออโต้ต้องมีสมาธิเลยครับ เห็นแล้วครับว่าคู่ต่อสู้นี่อาวุธหลากหลายครับ เตะขวาติดบังอีก อ่ะสายดีครับ โอ้ยโดนหมัดหน้าหงายอีก
หมัดยาวจริงๆครับจอร์จเฟเรล่า เดินเบียดครับออโต้เตะขวาไม่ถึง ได้แข้งซ้ายครับ ดูเหมือนว่าจอร์จนี่เริ่มจะไม่กลัวแล้วครับดึงศอกกลับอีกแล้ว
โอ้ย มาอีกแล้วครับ
โอ้มาเป็นระลอกระลอกเลยครับ ได้ฮุกซ้ายครับออโต้
กิมโอ้ซ้ายลำตัวแล้วก็ขึ้นบนครับจอร์จเสียบเข่า โอ้ยออโต้ชักวืดวาดครับ อ่ะแข้งซ้าย
โอ้แล้วทำได้เยอะนี่จะได้ใจเลยครับจอร์จ มาเลยครับแข้งขวา เกาะวงในตี จะงัดศอกครับ ยังหาเหลี่ยมกันไปกันมา ติดบังครับแข้งซ้าย ดึงมาโอ้โห
งัด 1-2 จอร์จอ้าวโดนซ้ายของออโต้หน้าหงายเหมือนกันครับ
ต้องเดินเบียดเดินเร็วกว่านี้ครับโอ้โหฤาษีบทยาครับ
โอ้ โห ไม่โดนนะครับ แหมวงในก็ยังเบียดยังบี้กันอยู่ครับ โอ้ตัดซ้ายลำตัวสวยครับออโต้อ๋อจอร์จเอาคืนทันที
โอ้เวลาเดินเร็วนี่น่ากลัวเลยครับจอร์จเฟเรล่า ดูวงในเลยครับโอ้โห ตีแบบไม่ยั้งตีแบบไม่เลี้ยงครับ จับยังไงได้ก็ตีหมดเลยครับไม่ต้องแต่งมากอ้าวโห
โอ้ ยแม่จะกดลงมาครับแม่หลุดไปนอกเวทีเลยครับ
นี่เลยครับพาทัวร์ไปหาอาจารย์บุญเลิศเลยครับ อ้าวโดนซ้ายของออโต้ครับ ครับจอร์จดูแกหมุนแล้วก็ คาดเดาไม่ถูกครับ รัดแขนใต้ปีกสอดแขนใต้ปีกตี เข้ามาครับฮุกซ้าย แม่จอร์จนี่ก็ทีถึงหน้าเลยครับ
โอ้โห วงในครับอ่ะตีหน้าขากันอยู่ครับ กรรมการกฤษดาพลตื้อครับแยกออกมาก่อนครับ แข้งซ้ายยังติดบังอยู่ครับออโต้
โอ้โหหมัดขวาคว้ามาครับตามด้วยเข่า
โอ้ไล่แขนสู้ซะด้วยนะครับจอร์จเด้งตี อ่ะตีโอ้กลายเป็นคนตีนี่กลายเป็นจอร์จครับ
ก็อย่างที่บอกนะครับแกตีได้ทุกทิศทุกทางจริงๆครับเกาะได้เกี่ยวได้ตีแหลกครับ เรื่องแต่งตัวไม่สำคัญอ้าวโดนมาซ้ายออโต้ งัดศอกสู้ครับเอาฟันศอกเอามีอาการครับจอร์จถอยเลย
อ้าว โอ้โห
โอ้ออโต้เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหยังมีเข่าสวนครับ
ตอนนี้ครับเดินเบียดเข้าไปครับยิงหมัดขวาไม่โดนครับออโต้ แต่น่าจะเห็นอาการของจอร์จนั่นแหละครับเมื่อสักครู่นี้ขาปัดไปเล็กๆ
ซ้ายหลุดดีครับ โอ้จอร์จโดนเข้าไปก็มีอาการเหมือนกันนะครับ
ขยับไปครับตีหน้ายักษ์ครับโอ้โหวืดล้มลงไปเองครับ
แหมก็จะเล่นท่ายากอีกแล้ว
แล้วล้มเยอะนี่ความมั่นใจก็จะหายแรงก็จะหดนะครับ จะดึงศอกกลับอีกแล้วมัดในมัดในออโต้ยังไงครับ ตี
โอ้จอร์จแกก็สู้ครับ โอ้แกสู้ในซะด้วยครับแม่ ออโต้ใส่หมวกกันน็อกเดินเข้าหาครับ
ออโต้ก็ไม่ประมาทนะครับสวมหมวกกันน็อกแน่นครับ
โอ้ยมีเลือดแล้วครับออโต้ครับ
มาจากไหนครับมาจากไหนโอ้โหเลือดเต็มหน้าอกแล้วครับ
โอ้ไปโดนอะไรเข้าไปครับ โอ้จอร์จได้ใจหรือเปล่าครับเนี่ยครับ
นี่เป่าเก่งเห็นแล้วนะครับเป่าเก่งเห็นแล้วครับ
โอ้เดี๋ยวครับยังครับบังไว้ก่อนครับใส่หมวกกันน็อกไว้ก่อนครับออโต้ จอร์จเลือกเล็งเลยครับเล็งที่แผลนั่นแหละครับ โอ้ยเตะหลุด
โอ้อุปสรรคสำคัญเลยครับตอนนี้ออโต้ครับเลือดออกเยอะมาก
ปักศอก โอ้เหวี่ยงทิ้งลงไปเลยครับ
หน้านะครับเดินหน้าสาดแข้งแล้วครับต้องติดเครื่องเลยแล้วครับออโต้ครับทิ้งไว้อย่างนี้ไม่ดีแน่ เกียร์ไว้เตะล้มลงไปอีก โอ้เหมือนว่าโมเมนตัมนี่มันจะเริ่มเปลี่ยนมาแล้วครับมาทางจอร์จเฟเรล่าแล้วครับถีบไม่ให้ออโต้เข้ามาครับ เกมนี้บีบให้ออโต้เดินเลยครับ ต้องเอาคืนครับ
โอ้จอร์จก็รอดักเอาครับ แหมจะงัดศอกอีกครับโอ้ออโต้ต้องระวังนะครับ อ่ะยังเดินเข้าหาครับ
จะฟันย้ำหรือว่าจะฟันเปิดแผลใหม่ครับเดี๋ยวต้องดูศอกของจอร์จ
โอ้ขณะที่ออโต้นี่หาจังหวะอยู่ครับ หวดแข้งซ้าย โอ้
โอ้โหซ้ายครับ
ซ้ายอีก
ถึงตัวแล้วครับจอร์จเฟเรล่า
แข้งซ้ายดีครับโอ้จะหมุนอีกแล้วครับแม่จอร์จ โอ้ใจคอนี่แกเกิดเป็นลูกข่างหรือไงครับหมุนจังเลยครับ
จังหวะนี้ที่ต้องย้ำเลยนะครับต้องย้ำต้องซ้ำเลยนะครับจอร์จครับ อย่าให้ ออโต้นี้ตั้งตัวได้ ออโต้โอ้โห้
โอ ย
ขวาดีครับ
ดีว่ามันโดนไม่เต็มครับ จอร์จเล็งแล้วครับเล็ง เสียบเข่าไม่ถึง โอ้ออโต้ออกมาถอยครับไม่ดีครับ ศอกอีก
โอ้บทจะลุยนี่ก็น่ากลัวนะครับจอร์จเฟเรล่าครับอ้าวโอ้ยเหวี่ยงออโต้ล้มลงไปดื้อๆเลยครับ
โอ้หักเททิ้งดื้อๆเลยครับ
จะช็อตไปหรือเปล่าครับออโต้ช็อตไปหรือเปล่าครับโดนลำตัว จอร์จประกบในตี แม่ไล่แขนแป๊บเดียวครับแกตีเลยครับ
โอ้โหแผลที่หน้าผากนี่เลือดก็ยังไหลอยู่นะครับสำหรับออโต้เกียรติทรงฤทธิ์ครับ ดีดแข้งซ้ายโอ้จอร์จกะจะขย้ำเลยครับ โอ้เสียบเข่าสวยครับ วงใน โอ้ออโต้ก็รัดแน่นเหมือนกันครับ
ก็บิดใจเลยครับตอนนี้ เดินเข้าหาครับจอร์จถีบซ้ายนำถีบซ้ายนำถีบซ้ายนำยังไงครับถึงมุมแล้วยังไง
จิ้มลำตัวครับ โอ้ตีเข่าสวยครับจอชออโต้ก็ตีโต้ครับ โอกาสจะย้ำไปที่แผลนั่นแหละครับจอชครับจังหวะมันยังไม่ได้ครับโอ้ ออโต้พลิกกลับมา รัดได้ โอ้ยังตีไม่ถนัดครับจอชกดลงมา
เดินเข้าหาแล้วครับออโต้ครับเจอจอร์จถีบไว้ โอ้โหนี่แหละครับศอกนี่ครับทะเลอะทะล่าเข้าไปนี่กาดมันเปิดกว้างครับ แล้วเดี๋ยวแผลมันจะกว้างขึ้นมา
โอ้มีตัดลำตัวด้วยครับจอร์จ
โอ้เสียบเข่า
โอ้ออโต้ต้องเดินไปต้องรัดกุมกว่านี้หน่อยครับ
เนี่ยยิ่งหัวร้อนมันจะยิ่งต่อยไม่โดนเป้านะครับ
ไหลโอ้ยโดนเหวี่ยงทิ้งลงไปอีกครับอ้าว ยังมีความพยายามอยู่ครับออโต้
ได้มาขวาครับออโต้ เดินเร็วอีกครั้งหนึ่งครับลุยเข้าไปครับเสียบ แม่กระโต้ตลอดนะครับเฟเรล่า
ไม่มีปล่อยให้กินฟรีครับเฟเรล่าดูครับพลิกนิดเดียวครับหลุดมาอีกจิ้มซ้าย ออโต้จะสอกกลับไม่โดนติดแขนครับเอา จอร์จดูหายใจยาวๆ โอ้น่าจะ เหลือน้อยเต็มทีแล้วล่ะครับจอร์จ
ยังพอมีเวลานะครับออโต้ครับอีกครึ่งยก บี้ต้องบี้ให้หมดครับไล่ต้องไล่ให้จน
โอ้แกหมุนตลอดครับจอร์จแม่
หมุนเยอะบางทีมันเปลืองแรงครับเอาหมุนวืดอีกแล้วครับ
โอ้หายใจแรงครับอ้าวที เตะกวาดทิ้งไป
อ้าว โห แม่เกน้ำมันตกลงมาที่ศูนย์นี่ครับ ต้องไปกันต่อไปกันใหม่ ยิงขวาโอ้ซ้ายตัดลำตัว
โอ้ออโต้วืดวาดไปหน่อยครับต้องเน้นกว่านี้หน่อยครับออโต้ โอ้จอร์จนี่ออกอาการหมดให้เห็นแล้วล่ะครับ ก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับออโต้กลายเป็น บิดมาก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ
โอ้โหทีมงานก็ยังไงครับบอกอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว
เอาเล่นเข้าไป
แข็งใจหน่อยครับแข็งใจหน่อย ฮุกซ้ายครับ จะมาเล่น back kick
ไม่ง่ายแล้วแบบนั้นนะครับ จอร์จทีบ
ไม่ยอมปะทะเลยครับจอร์จเฟเรล่าครับก็รู้แล้วนะครับนี่ครับทีพังห่างค้รับ
โอ ยมีหักศอกอีก โอ้ทะเลอะทะล่าไปหน่อยครับออโต้ เอาเลือดมาอีกแล้ว
โอ้ไม่แน่ใจว่าแผลใหม่หรือเปล่านะครับ
โอ้จอร์จเองก็เป่าปากแล้วล่ะครับ ใกล้แล้วครับ
โอ้นี่แข็งใจเดินนะครับจอร์จเฟเรล่าครับ
โอ้ ออโต้ ยังไงครับโอ้นิ่งไปหรือเปล่าครับออโต้
โอ้น่า
ก็เป็นหนุ่มบราซิลครับจอร์จเฟเรราครับเอาชนะคะแนนไปครับโอ้สุดมันเลยครับ